กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะวันนี้ก็มาอยู่ที่ช่องของ สมาย ฟรีสปิน เหมือนเดิมเลยนะทุกคนอ่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา เล่นเกมเกมเดิมเลยนะเกม Dragon Treasure หรือไทชัวนะคะทุกคนอ่ะซึ่งเกมนี้นะสมายเคยลงรีวิวไปแล้วเมื่อวานเองนะคะทุกคนใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะวันนี้เราจะเล่น bet อยู่ที่ยี่สิบบาทจะขยับ bet ขึ้นมาจากเมื่อวานเราเล่น bet อยู่ที่สิบบาทนะคะทุกคนวันนี้เราจะเล่น bet ยี่สิบบาทนะก็ไปดูในรีวิวเกมนี้มาเนาะเขาบอกว่าให้เพิ่ม bet นะคะมันถึงจะแตกง่ายกว่า bet ที่เราเล่นเมื่อวานก่อนเนาะ มาทุกคนมาดูนะว่า bet ยี่สิบบาทจะแตกง่ายจริงๆหรือเปล่านะ ร้อนมากร้อนไม่ไหวเลยอะ <laughs> โอ้โห ยอดเงินก็เป็นยอดเงินเมื่อวานเลยนะที่เราแตกนะ กลับมาย้ำนะคะวันนี้เล่นในช่วงบ่ายสามจะบ่ายสี่นะคะทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยแตกยากแตกยากมาก นี่เบ็ดยี่สิบนะเนี่ย โอ้โห ลูกไฟเข้าคูณสิบมา โอ้ my god อะไรกันคะเนี่ย เฮ้ยสี่ร้อยบาทเลยอะ ลูกไฟเข้าอีก โอ้โห ดอกเมื่อกี้สี่ร้อยดอกนี้สองร้อยนะทุกคนโคตรจุกเลยนะ เออใครอยากจะลองไปเล่นตามนะคะเกม Dragon Treasure หรือเทชัวอะไรสักอย่างนะก็สามารถไปเล่นตามกันได้นะคะที่เว็บของ Super Slot นะเอ้ยมาอีกแล้วลูกไฟ คูณสิบค่ะ โอ้โหโบ๊ะบะเลยนะดอกนี้โบ๊ะบะสี่ร้อยบาทนะคะทุกคนคูณสิบได้มาสี่ร้อยบาทนะคะเคยเล่นสูงสุดเกมนี้ได้คูณสามสิบนะ เห็นไหมตรงคำว่า max คูณสิบห้าคูณสองอะไรเนี่ยจะเป็นตัวคูณของเกมนั่นเองนะคะทุกคน โอ้โห แตกยากมากลูกนี้อือหือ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 เออ กดเป็นแบบออโต้นะทุกคนมันจะได้ไม่เมื่อยนะคะถ้าหากว่าเรากดเองน่าจะเมื่อยนะ ว้าว เฮ้ย free spin มาแล้วนะไอ้ที่เป็นรูปมังกรสีเขียวเนี่ย free spin นะคะทุกคน เออ ยังไงแตก ดูออกแหละว่าค้อนเหนื่อย ขนาดเราไม่ได้กดเองเรารู้สึกว่าเหนื่อยเลยนะ โอ้โห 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 แตกยากมาก อือหือ ทุกคนเหลือเงินอยู่พันสองโอ้โห กินเงินไปสองพันแล้วว่ะดอกนี้ โอ้โห กินเงินไปสองพันแล้วนะคะ ดอกนี้นะ ทุกคนอย่าหาทำตามนะ จะรอดไหมเนี่ย เออ โอ้ย กว่าจะแตกเหลือหกร้อยสิบบาทจากสองพันกว่าบาทนะ โอ้ my god กินเงินอยู่นะเนี่ย เออ อ่า นี่ สี่แล้วนะคะ สี่ลูกแล้วนะ ต้องเก็บให้ครบเจ็ดลูกนะทุกคน เออ เป็นคูณสองนะคะ จะได้ไหมเนี่ยคูณสาม โอ้โห อีกนิดเดียวจะได้คูณสาม อีกสามลูก อีกสามลูก เออ คูณสาม โบ๊ะบะ คูณสาม โบ๊ะบะ สามร้อยสี่สิบ โอ้โห หกร้อยยี่สิบ คูณสามพันแปดหกสิบบาทเลยนะคะทุกคน เออ กลับมาแล้วนะ ยอดเงิน สองพัน กว่าบาทของเรานะคะ เดี๋ยวเราลองกดเองดีไหม มาลองกดเองนี่แต่มันเหนื่อยเนาะ กดเป็นแบบ auto เถอะจริงๆ แนะนำให้กดเป็นแบบ auto นะ สำหรับใครที่จะเล่นเกมนี้นะคะ ไม่งั้นคีย์บอร์ดเบ้าพังแน่นอน โอ้ดอกนี้ก็แตกยากกว่านั้นเนี่ย อือหือ อือหือ โอ้โห เหลือพันเจ็ดแล้วว่า ลูกที่เราไม่เคยเห็นกันเลยนะทุกคนลูกนี้ โอ้ ห้าร้อยยี่สิบบาทเลยนะคะ ได้มา สองพันสี่ร้อยสามสิบ บาทแล้วนะคะ สำหรับใครที่อยากจะไปต่อก็สามารถไปได้นะคะ สำหรับวันนี้เนาะเราก็ได้กำไรมานิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เมื่อกี้เรามีทุนอยู่ พันห้าร้อย เนาะ ก็ได้บวกมาเยอะอยู่นะคะ สำหรับเกม Dragon Treasure หรือไทชัวนะคะ ก็สามารถไปเล่นตามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ นี่เลยกติกาของตัวเกมนะ ขอเปิดกติกาสักหน่อยนะ ให้เพื่อนดูนะคะ ว่ากติกาของตัวเกมเป็นอย่างไร ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะ ซึ่งเราอ่านไม่ออกเราก็จะงูปลาปลาไปนะคะทุกคน นี่สัญลักษณ์พิเศษที่เราได้มานะคะ โอ้โห คูณสูงสุดคูณร้อยแม็ก เต็มร้อยแม็กลูกนี้ก็จะได้เยอะสุดนะคะ นี่คูณสามสิบลูกน้อยสุดก็เป็นสีน้ำตาลเลยนะ กติกาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ก็ไปเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอที่สองที่จะลงกันในวันนี้จ้า บ๊ายบาย